สวัสดีครับมื้อนี้ครับแม่ครูหอมหวนกับกระไดพาลูกศิษย์ลูกหาครับมา ถ่ายวิวสิกละครเพลงของดีเมืองอุดรนะครับเนาะอยู่กรมหลวงประจักษ์หรือว่า หาแยกเมืองอุดรครับเป็น บทเพลงครับที่แม่ครูเพิ่นแต่งขึ้นมา ครับแล้วก็แม่ครูจุดธูปเนาะครับจุดธูปขอโชคขอพรขอโชคขอลาภจาก กรมหลวงครับเพื่อขอโชคขอพร ครับงวดนี้ขันเงินล้านแตกก็สิได้มาล่ำถวายคือเก่าเนาะครับครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อคนละใดคนละแชร์ครับฝากทั้งเพจนะครับเพจ เฟซบุ๊กส่วนตัวครับของยิ้มแล้วรวยพร้อมกับคลิปเรียวครับของยิ้มแล้วรวยนะครับเด้ออยู่ใน เพจ Facebook ครับผมหรือว่า เฟซบุ๊กส่วนตัวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพร้อมตัวเลขเด็ดๆมื้อนี้ครับ หลังจากล่ำถวายกรมหลวงแล้วครับแล้วก็ไปล่ำอยู่ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับไทยมิวสิกละครเพลง ของดีเมืองอุดรครับก็อย่าลืมครับงวด ที่วันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2566ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับปู่ตาฟันธงครับคือ16และกะ30ครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนติดตาม ครับถ่ายละครเพลงมิวสิกละครเพลงไปพร้อมๆกับยิ้มแล้วรวยครับ
บ้านเชียงคุณลือเรื่องที่เมืองอุดรไอเอ้ยไปตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณของบ้านเมืองเฮา เป็นมรดกที่บ้านเชียงวิไทยเก่าๆประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเชียงงานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮาบั้งไฟล้านบ้านหาดบ้านเฮาไปแห่กับเขานั่นพากันมวน แห่บุญบั้งไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีฮักกันมวนเพลงบุญบั้งไฟงานประจำ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ มาละเด้อละลูกเคยมาแล้ว เสียงแก้วแก้ว แม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่สวยพายาแสน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเขา เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา ปาดทั่วปาดแม่นแฟนผู้ใด คือนางไอฮักไอผาแดง หากแห้งๆก็บ่ได้อยู่ต่อ กะหอดร้อนตามนางไอคัน คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน ใจห้ำซ้อนฮักน้องนางอาย เป็นจังใดกะสินำไปเบิ่ง คาดว่าถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน ถ้าแน่แทนบ่ได้ให้เฮาสวม ฮักไอคำฮักไอผาแดง เจ็บไม่แห้งก็ไม่กล้าหอดรอง งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่เมืองหลวงทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานีถ้าไม่มีขีดแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบองค์หลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร คอยอายคืนมาสิออกพรรษาแล้วนะ คนดี ไปเสยคือมิตรจีลีอุดรธานีเคยมีความหมาย กลับมาบ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่หมองเก่าประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮาพาเที่ยวอุดร อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทยพวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้รำถวายปู่ย่าคำ องค์หลวงพระเจ้าเรื่องลือนักบวงสรวงทุกปีเมืองอุดรของเรามีงานประจำปีที่สีเมือง ข้าวผาแดงแดนอีสานที่เมืองอุดรมาแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดูแดนพระวิจิตรงานเทศกาลของล้นอาดูจะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธยาโสธมาขอวอนไหว้องค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮากลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่หมองเก่าเมืองอุดรของอีสานสิพาเจ้าไปเบิ่ง งานเพียงอยู่คนเมืองที่เมืองอุดรไอ้เอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณของกันอยู่ เป็นมรดกที่บ้านเพียงนี้ให้เก่าเก่าประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเพียงงานบุญบั้งไฟไอ้จำได้ไหมบั้งไฟบ้านเฮาบั้งไฟล้านบ้านหาดบ้านเฮาไปแห่กับเขานั้นพากันมวน แห่บุญบั้งไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวนอุดรธานีพากันมวนเรื่องบุญบั้งไฟงานประจำปี โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ มาแล้วเด้อละลูกเคยมาแล้ว เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่ถวยพายาแทน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนชื่น แฟน นบ่แม่นแฟนของเขา เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาบ ปาดโทปาดแม่นแฟนผู้ใด
เป็นแฟนผู้ใด
คือนางไอฮักไอผาแดง
คือนักไอ้หักไอ้ผาแดง
หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง กะหอกดอนตามนางไอคำ คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน ใจฮักทอนฮักน้องนางไอ เป็นจังใดกะสินำไปเบิ่ง หากบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน สายแดนบ่ได้ให้เฮาห่วง นางไอคำฮักไอผาแดง เจ๊แห้งๆกะแม่นกะหอกรอง งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวงทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานี ถ้าไม่มีจิตแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบองค์หลวงมารำบวงสรวงที่เมืองอุดร
นอคือ
ครับบรรยากาศครับผม
เดี๋ยวดูนางเขาว่าเป็นห้างลูกสองอ้ายนี้ขอจองแอบมองน้องเธอตั้งนานเขายิงเจ้าอ้ายแห่งคิดสงสารเกิดแต่จิตทรมานคิดสงสารแม่ห่างผัวยา
เศร้าสะอายอย่ามางมงายแม่ห้ามผัวยาอย่าอาสาน้องมีลูกแล้วเศร้าเว่าเรื่องที่ผัวน้องกลัวละผู้ชายปากหวานน้องกลัวละผู้ชายปากหวานคบกันไปนานจะได้เห็นตัวตนต้องยอมเจ็บต้องยอมอดทนเลี้ยงลูกสองคนเป็นแม่ห้าง
สาวสาเลียงจะบ้านนอนเฮียงเป็นแม่ห้างคนสาวลามาเอ้ยแม่งจะมีลูกแล้วทางไทยของแหนงยามแรงอ้ายจะคอยใส่ใจยามเจ็บปวดก้อยอ้ายจะคอยดูแลมีลูกติดอ้ายจะคอยเทคแคร์
ครับสวัสดีครับหลังจากถ่ายละครเพลงยิ้ม ละครเพลงครับของดีเมืองอุดรเสร็จแล้วนะครับเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สอง ที่สองแห่งเนาะครับเนาะอยู่แยกกรมหลวงประจักษ์แล้วก็อยู่ศาลหลักเมืองครับ แม่ครูได้แต่งบทเพลงขึ้นมาครับไว้ถ้าให้ลูกหลานครับล่ำถวายครับเพลงคู่บ้านคู่เมืองครับนะ FC ท่านใดได้เบิ่งแล้วได้ฟังแล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับทั้งทีมงานครับหรือว่าทั้งช่องยิ้มแล้วรวยกกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมรับฟังตลอดแอดยิ้มลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับก็อย่าลืมครับงวดวันที่ 30 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับปูตาฟันธงครับก็คือ 16 ครับคำว่า 16 อาจจะเป็น 106 ก็ได้หรือว่า 1 1 0 1 6 และก็06 และก็ฝากไว้โอเคโอเคก็คือ 30 นะครับเนาะให้โชคโชคมันๆครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องยิ้มและรวยกราบขอสวัสดีครับ